สวัสดีครับ แป๊ะนอนดึกมาแล้วมาพร้อมกับสีสันสดใสของเจ้า Yaris ative นะครับ ตัวแฮชแบ็กตัวนี้คือเป็นตัวโฉมใหม่แล้วนะครับ เป็นตัวปรับเปลี่ยนโฉมใหม่แล้วนะครับ ปี 2017 นะครับ ตัว E นะครับ เขียวนีออนภาษาวัยรุ่นจ้าจ๋าเขาจะพูดอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเขียวนีออน เขียวลูไซส์นะครับ สวยงามมาก ไมล์น้อยหลักหมื่นเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ด้านหน้ามาด้วยไฟหน้าตัวออกแบบใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านในนะครับแล้วก็มีไฟหรี่ด้านกลาง แล้วก็มีไฟหน้าตรงด้านขอบนะครับ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ ลงมาด้านล่างก็จะเป็นสปอตไลท์นะครับ เป็นไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ได้สเกิร์ตนะครับ รอบคันสวยงามมากนะครับมีเป็นท่อ อันนี้เป็นท่อสำหรับหลอกนะครับ เป็นท่อ VIP ท่อคู่นะครับเป็นติดมากับสเกิร์ตนะครับ จริงๆท่อจริงเขาอยู่ด้านล่างไม่ได้มีผลอะไรกับกฎหมายนะครับ มาชมภายในกันนะครับ โอเค เปิดประตูเข้าไปนะครับอุ้ยปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ พวงมาลัยคอนโซลหน้า จุดติดตั้งของระบบแอร์นะครับ ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เรามาดูซิว่าคันนี้ใช้งานไปเท่าไหร่แล้วนะครับกุญแจ3ดอกอยู่ครบนะครับจากศูนย์นะครับโอเคลองดูนะครับว่าเขาใช้งานไปเท่าไหร่แล้ว โอเค ใช้งานไป 60,729 กิโลนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยมากเลยนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยนะครับ ในรถปี 2017 นี่ถือว่าใช้น้อยเลยล่ะนะครับ ปีหนึ่ง หมื่นกว่าโลเองนะครับ ดูภายในนะครับ เบาะกำมะหยี่จากโรงงานนะครับ โอเคมาแล้วเข้ามาชมภายในกันดีกว่า เข้ามานั่งดูก็ให้อารมณ์สปอร์ตนะครับ เขาออกแบบคอนโซลหน้าพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างจะได้สปอร์ตเลยนะครับ ได้แอร์ระบบแอร์เป็นดิจิตอลแล้วนะครับระบบ วิทยุนะครับ มี USB ตรงนี้ให้นะครับ มี USB ให้มี ช่องเสียบเข้าโทรศัพท์ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าอยากจะเสียบได้ก็ได้เลยนะครับ ตรงนี้มี นะครับ control พวงมาลัยนะครับ ควบคุมฟังก์ชันของพวกมัลติมีเดียตัวนี้นะครับ มันยังไม่ได้เปิดหลังให้ดูว่า 5 ประตูเขาแตกต่างยังไงกับ ATIV นะครับ ไปดูกันไป โอเค มาด้านประตูหลังนะครับ มีตัวนี้ 5 ประตูนะครับ ปุ่มเปิดเขาก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ แต่นิดเดียวนะครับ เป็นปุ่มเปิดไฟฟ้านะครับปั๊บ มาดูเครื่องยนต์กันครับว่าเป็นยังไงมั่งโอ้ เงียบมากนะครับ เครื่องยนต์ถือว่าเงียบมากๆเลย โอเคครับ 1.2 ลิตรนะครับ ประหยัดมากนะครับ ราคานะครับ 389,000 นะครับ ผ่อนอยู่ที่ 7,600 บาทนะครับ 72 งวดนะครับ รับประกันเหมือนเดิม 1 ปี 10,000 กิโลนะครับ เครื่องยนต์เกียร์กล่องนะครับ รอบคันผมรับประกันให้ 2 เดือนนะครับ ไม่ต้องห่วง รอบคันทุกชิ้น หมายความว่าทุกชิ้นเลย สายพงสายพานทุกสิ่งทุกอย่าง ผมรับประกันให้หมดนะครับ ใน 2 เดือนนะครับ แล้วก็ ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยก่อนออกนะครับ อย่าลืม 5,000 กิโลผมเปลี่ยนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะได้เข้าคอนเซปต์ผม 10,000 โลนะครับ 5,000 โลกลับมา ผมดูแลให้เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ Subscribe ให้ด้วยนะครับใน YouTube นะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ